อร่อยอะไรอย่างนี้
ใครนะ พี่เน็กครับผม PK กับใครอ่ะ เดี๋ยวผมโทรหาพี่เน็กหน่อย เน็กผม PK กับใครครับ
รอกดรับนะคะ เดี๋ยวพี่เขากดมา
โอเคครับ
ครับครับ
แม้ชีวิตได้ผ่าน
นี่ครับน้องสาวพี่แอมทำยำให้กินครับ
สองสามตัวทีละ
น้องสาวสุดที่โอ้ยน้องสาวสุดที่รัก
แม้ชีวิตเคยผ่านเลยวัยอันเปลี่ยวเหงา รู้เพียง
ทุกคนครับ
ของเราใจของใคร
ฟลุกอะ เล่น TikTok อันเดียวนะ ตอนนี้ฟลุกก็ คือเราเข้าใจแหละว่า คนที่รักในผลงานเราอะเราเข้าใจแต่ว่า บางทีเป็นการที่มันไม่น่ารักมากบางทีเราอยากจะลงคลิปอะไรส่วนตัวใช่ไหมกลายเป็นว่าเขาไปลงตัดหน้าเราใช่ไหมผมเสียอารมณ์มากเลย แล้วช่วงเนี้ย TikTok ผมโดนปิดการมองเห็นด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีช่องที่สร้างปลอมมาหลายช่องอะไรเงี้ย คือเข้าใจผมหน่อยนะบางทีผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือขอให้ลบด้วยนะครับหรือว่า ไม่ต้องเล่นเป็นผมหรอกคือ เล่นของตัวเองไปเลยไม่ต้องเอารูปผมไปอะไรหรอกถามว่าเอารูปผมไปลงได้ไหมลงได้แต่ว่าไม่ต้องเอาแบบ มันเป็นแบบเข้าใจไหมว่าพอเหมือนกับว่าปลอมมาอันนึงอะ TikTok ผมมัน drop ไปเลยเข้าใจไหม ผมจะโพสต์หน้านี้แล้วนะ คือผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วพอผมเฉยก็เหมือนกับว่าไม่เห็นค่าอะไรผมเลย พอผมพูดก็ไม่ชอบ ผมเล่น TikTok อันเดียวครับ ใช่ครับไอคนที่เล่นเป็นบอสอะไม่ต้องนะผมบอกเลยว่า คือมันทำให้แบบช่องเรามัน drop ลงไปเข้าใจไหมคือในเมื่อ มีช่องบอสแล้วผมจะเล่นทำไมอะถูกไหมคืออันนี้เข้าใจกันด้วยนะครับ ติดตามแค่ผลงานก็พอแล้ว บางทีเหมือนกับรูปเหมือนกันผม เหมือนรูปไอ้รูปที่ผมขี่รถอะ กลายเป็นว่า คือเข้าใจไหมว่า ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องปลอม ดีครับพี่บีฮัน ไม่น่ารักเลยนะครับ ใช่ครับพอค้นหาช่องผมแล้วเจอช่องอื่น เนี่ยไปไอแพดดิเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามีอันไหนบ้าง ใช่ไม่น่ารักเลยครับคือผมอยากจะรู้ว่าทำไมแบบ TikTok ทำไมไม่เล่นของตัวเองอ่ะมาต้องทำไมต้องมาใส่รูปผมอย่างนี้ ผมไม่เข้าใจนะว่าชอบผลงานผมอย่างเงี้ยแต่ว่า คือกดไลค์ก็พอแล้ว อยู่ไหนอยู่บ้านพี่แอมครับพี่บี เนี่ยเยอะมากไม่รู้อะไรต่ออะไรเนี่ยเห็นไหมเป็นร้อยอันเลยเนี่ย แล้วสรุปแล้ว เขาจะดูอันไหนอะ งงมาก เนี่ยผมหมายถึงอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ช่องของใครผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าของ